สวัสดีครับผมน้าน็อต chanel ครับผมวันนี้ครับก็จะพาน้องเจ้านายนี่ครับลูกชายผมครับไปตีหนูกันครับผม ตีเป็นเปล่า ตีเป็นนะครับโอเคไหนโชว์ไม้ดิโชว์อาวุธดิโอ้โหอีกฝั่งอีกฝั่งนะอาวุธอีกฝั่งนึง โอ้โหครับ มือมือซ้ายนมนะครับมือขวาขนมนะครับผม <laughs> ครับผมเดี๋ยวไปกันเลยครับ อ่าครับน้องเจ้านายครับรอตีหนูครับผม ก็วันนี้ นาพี่ สาวกับนาพี่เจ๋งนะครับผม สามสิบห้าไร่ครับ ก็พอมีหนูครับ มีตัวอุ้ยหนูใหญ่ โอ้ย นี่ครับ หนึ่งตัว เฮ้ยยังไม่ตาย ตีตีไป เออพอพอพอ นี่ครับหนึ่งตัวครับหนูพุกครับ โอเคครับ
เยี่ยมมาก
สุดยอด พอดีเลยครับกำลังทำ นี่ครับ รอตีหนูครับผม
วันนี้
อ่ะน้องนายพูดเลยหน่อย
วันนี้ก็มาตีหนูนะ
น้องนายจะตีกี่ตัววันนี้
ห้าตัว
เอาไปทำอะไรกิน
เอาไว้ทอดกิน
โอเคสุดยอด โอ้โหสุดยอด
วันนี้จัดให้เต็มคาราเบลเลย
โอเค มาแล้วมาแล้วรถมาแล้ว
ไปไป
ยังรอตรงนี้รอตรงนี้เนี่ยรองั้นแหละ นู่นไปยืนรองู้น อ่ะอยู่งั้นแหละลูกอยู่งั้นแหละ มีออกมาไหมครับต้องดูครับ อ่าไส้นี้ไม่มีครับ ไปรอนู่นครับ นี่ครับ มีเด็กใจ ครับก็ตั้งท่ารอกับน้องนายเหมือนเดิมครับตรงนู้น ใกล้ๆหน่อยเออ เดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีกตรงนู้น เออ เร็วเร็วเร็ว ก็ยังไม่มีตัวครับรอบนี้ ก็ต้องรอเหลือไส้กลางครับส่วนมากจะรอไส้กลางครับมีตัว เนี่ยครับ พอข้าวเต็มแล้วครับไปเต็มอุ้มแล้วครับไปเทไปเอาข้าวลงครับนู่นครับ
ทำไมได้แค่ตัวเดียวอ่ะ
อ้าวกันแรงหนูไม่ค่อยมีลูก นู่นครับ
เดี๋ยวเราจะได้สองตัวแล้ว
แปลวค่ะ แปลวข้าวลงก่อนครับ เต็มอุ้มครับ ก็ นู่นครับ
ได้หนึ่งตัว ของเด็ก ของแท้
ฮะ ไปเราหลบร่มก่อนงูก่อน นี่ครับน้องเจ้านายครับ ช่วงข้าวเต็มอุ้มเขาเอาข้าวลงครับ หิวไงเหนื่อยไง ไหนมาปั๊มบ้างดิ โอ้ กินเอา เหนื่อยแล้วสู้ไหม
สู้
โอ้โห ก็วันนี้ คาดว่าจะตีเองไหมหนู หรือรอซ้ำอย่างเดียว
สาม
ซ้ำตีเองด้วยไหม เอากี่ตัวดี
ห้าตัว
ห้าตัวเลยเหรอ เดี๋ยวถ้ารถออกไปสู้ไหม
สู้
วิ่งไหวเปล่า
ไหว
ไหนยกพุงดูดิ ดูยกพุงเลยถอดเสื้อลกเสื้อขึ้นแล้วดูดิ <laughs> แข็งแรงก่อนเบ่งกล้ามดิเบ่งกล้ามดิ เออเออ ฟังฟังถอยหลังมา ถอยหลังมา อ้าวเนี้ย เนี่ยครับแล้วก็ จะมีนกเอี้ยงครับ บินลงตามหลังรถเกี่ยวครับ ก็คาดว่าน่าจะมาหาหนอนกินนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ข้าวราคาดีครับเกวียนละหมื่นกว่าครับหมื่นพัน หมื่นพันกว่าครับ ไม่ขออะไรมากครับขอไร่ละสองเกวียนครับ <laughs> ไม่ขอมากครับ นะครับก็ให้น้องเจ้านายรออีกหัวนึงนะครับ แล้วผมวิ่งตามครับเผื่อมีหนูออกหัวนี้ครับ ก็ ทีแรกก็เจอตัวครับแล้วก็ อยู่ดีก็หายไปเลยครับ ครับก็มีพ่อผมครับ คอยโกยข้าวครับ แล้วก็ดูด้วยว่ามีหนูหรือเปล่าครับ ไม่มีนะหัวนี้ เนี่ยครับถ้ามีตัวใหญ่จะวิ่งข้าวหวันเลยครับ ข้าวมันจะหวั่นแล้วถ้าวิ่งครับถ้ามีตัวใหญ่ครับ นี่ก็แสดงว่ายังไม่มีครับเนี่ยครับ หน้ารถเกี่ยวข้าวจะหวั่นเลยครับ หนูก็จะวิ่งหนีรถเกี่ยวครับ หนูก็บางตัวแล้วครับ จากโลร้อยห้าสิบตอนนี้ก็โลสองร้อยแล้วครับที่บ้านผมใช้ได้ครับผม แต่ก่อนนี่โลละร้อยครับร้อยยี่ครับ เมื่อสองปีที่แล้วครับ ตั้งแต่น้ำท่วมสองปีซ้อนนี่ หนูหายหมดเลยครับ ก็มาลุ้นครับว่าไส้นี้จะมีหรือเปล่าครับ ก็แปลงนี้มีให้ลุ้นสามไส้ครับ ก็สามแปลงนะครับ โอ้น้องเจ้านายรอตีอยู่ครับ มีหรือเปล่าครับ ไม่มีหนูวิ่งออกมาเลยครับเนี่ยครับ ไส้นี้ไม่มีเลยครับ ไม่มีเวลาไส้โดน หนูมันบางตัวลูก นี่คันนี้ดูดิ อ๋อไม่ใช่นึกว่าแดงมันม่วง ใส่หมวกนี่ร้อน อดทนไหมล่ะอดทนไหม เราก็มาลุ้นหัวนี้ครับว่ามีตัวป่ะครับ ยังไม่มีตัวครับ นี่ครับมีตัวนะครับวิ่งเข้าไปแล้วครับ วิ่งเข้าไปในนี้ครับ พระหนูใหญ่มีนะครับ จะวิ่งนำหน้าตรงที่เกี่ยวนะครับ ข้าวจะหวั่นเลยครับถ้ามีหนูใหญ่นะครับ อะไรยังไม่มีนะครับ แต่บางตัวมันก็หมอบนะครับ มันหมอบก็จะออกท้ายแล้วออกหลังครับ อยู่ข้างหลังก็อันตรายครับนี่ครับ มีที่กระจายฟางครับเป็นเหล็กครับ หมุนอยู่ครับ เข้าไปใกล้ไม่ได้ครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่วิ่งตามได้ครับเพราะไม่มีที่กระจายฟางครับ ตอนนี้มีวิ่งไปไม่ได้ครับอันตรายนะครับน้องๆหนูครับ แต่ก่อนมือข้างหนึ่งค้ำรถเกี่ยวแล้ววิ่งตามครับ หนูเยอะครับ ตอนนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วครับ ยังไม่เห็นตัวนะครับ โอ้ก็ไม่มีตัวอีกครับ นี่ครับ หนูบางตัวเนี่ยครับจะเป็นที่กระจายฟางครับ เข้าไปใกล้ไม่ได้ครับ แต่เป็นแต่ก่อนไม่มีครับที่กระจายฟางครับ ตอนนี้มีที่กระจายฟางครับเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยครับอันตรายครับ ก็แต่ก่อนครับถ้ารถเกี่ยวออกตกไปแล้วครับก็ จะดูไล่ตามหลังรถเกี่ยวครับเพราะหนูจะหมอบครับ เนี่ยครับจะแหวกดูงี้ครับ ตัวนี้หนูบางตัวมากครับ ก็ไม่น่าจะมีครับเพราะบางตัวมากเลยครับ ก็ หาน้องเจ้านายครับน้องเจ้านายรออยู่นู่นครับ ขันครับ โอ้ไม่มีตัวครับ เดี๋ยวขอขึ้นรถเกี่ยวไปด้วยครับจะได้ไม่ต้อง เหนื่อยครับ นี่ครับ ต่อขึ้นมากับรถเกี่ยว นี่ครับ เด็กโกยข้าวครับ โน่น้องเจ้านายรออยู่ นี่ครับ ก็ จะดูดข้าวแล้วปั่นขึ้นไปครับไปลงที่ รถหกล้อครับผม แล้วแล้วพอเต็ม คันรถก็จะ เข็นไปส่งครับหนองสีครับ ตอนนี้ก็ราคาดีครับหมื่นกว่าครับหมื่นพันกว่าครับ เหนื่อยครับชาวนาครับ ต้องสูบน้ำทำนากันอยู่ตลอดครับผม นี่ครับ ก็จะดูดลงตรงนี้ครับเนี่ย ดูดลงนี้ นี่ครับ ก็ถ่ายข้าว จะเลิกเกี่ยวครับ เข้ารถหกล้อครับ เต็มนี่ก็ประมาณสิบเกียนครับสิบถึงสิบสองเกียนครับ ประมาณสี่อุ้มครับ เนี่ยครับ เต็มเต็มรถเกี่ยวเขาเรียกว่าหนึ่งอุ้มครับ อุ้มหนึ่งก็ประมาณสองเกียนครึ่งครับ เดี๋ยวพอหมดแล้วก็เนี่ยเสียงอย่างนี้ก็ข้าวใกล้หมดในอุ้มแล้วครับ อ่าหมดแล้วครับ ก็จะพับเก็บแล้ว นี่ครับพับเก็บแล้วครับ แล้วก็รถเกี่ยวก็จะไปเกี่ยวต่อครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับได้สามอุ้มแล้วครับแล้วก็อีกอุ้มก็จะมาใส่ตรงท้ายครับ ก็สี่อุ้มครับประมาณสิบเกียนกว่าครับ ครับผม ครับ ครับน้องเจ้านายก็บอกเหนื่อยครับเฮ้ยกินหมดขวดยังไง เบาๆพอ เดี๋ยวจุกเดี๋ยววิ่งตีไม่ไหวนะ สู้เปล่า
สู้
สู้ไหม
สู้ สู้ครับ
โอ้โหสุดยอดสู้ไงทำมือไงสู้โอ้โหสุดยอดนู่นครับรถเกี่ยวอยู่นู่นครับ รีบรับ หลายคนบอกสู้ครับ อยู่นี่ครับ มีอะไรมาสู้บ้างดูดิ นี่นี่เสบียงไหนดูเสบียงนี่โอ้โหสู้นะสู้เต็มที่ สู้ตีหนูหรือสู้กิน <laughs> เดี๋ยวลุงเจ๋งมาแล้วโอเค พักเหนื่อยครับน้องนัทน้องนายบอกพักเหนื่อยครับแต่สู้ต่อครับ นี่ครับฝีมือครับ ไปตีหนูมากับน้องเจ้านายครับนี่ครับหนูที่ตีมาครับ น้องนายน้องนายกินอะไรวันนี้
กินหนูทอดกับส้มตำ
เออหนูเอามาจากไหนอะลูก
หนูตีมา
โอ้โหฝีมือว่าสุดยอด
ยอด
น้องนายกินอะไรลูก
กินหนู
หนูทอด
ใช่
อร่อยเงี้ย
อร่อย
โอ้โหสุดยอดเลย ฝีมือวะ <laughs>